สวัสดีครับ ผมว่าที่พันตรีโสพลทิพย์ใหม่ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเรือน ในปัจจุบันปัญหาเรื่องขยะ เป็นปัญหาสำคัญทั้งในระดับชุมชนและระดับประเทศ สาเหตุเนื่องมาจากประชากรในประเทศมีจำนวนมากขึ้น ชุมชนก็เพิ่มขึ้น สถานประกอบการต่างๆก็มีมากขึ้น และสิ่งที่ตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็คือขยะ ย่อมมีจำนวนมากขึ้นตามไปด้วย จนกระทั่งการกำจัดขยะไม่สมดุลกับการเพิ่มขึ้นของจำนวนขยะ สร้างปัญหาทั้งทางด้านทัศนวิสัยที่ไม่เหมาะสม กลิ่น ความสะอาด และอาจก่อให้เกิดปัญหาขยะล้นเมือง องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเรือน มีภารกิจอำนาจหน้าที่ตามพระราชบัญญัติสภาตำบล โดยเล็งเห็นความสำคัญของการให้ความรู้ในการคัดแยกขยะอย่างถูกวิธี จะลดปริมาณขยะในการใช้ผลิตภัณฑ์ทดแทน การลดการใช้และการสร้างประโยชน์จากขยะได้ อีกทั้งการจัดการขยะอย่างถูกวิธี การคัดแยกขยะจากต้นทางจะทำให้ปริมาณขยะที่ต้องนำไปกำจัดน้อยลง องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเรือน ใช้มาตรการ 3RS Reduce Reuse Recycle หรือ 3 ช ใช้น้อยใช้ซ้ำนำไปใช้ใหม่ จะทำให้พื้นที่หรือชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเรือน อาจเป็นพื้นที่ปลอดขยะในอนาคต องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเรือน ได้มีการจัดตั้งกองทุนขยะ Recycle Waste Bank ที่ดำเนินการโดยกองทุนขยะตำบลบ้านเรือน เป็นผู้สนับสนุนและขับเคลื่อน การดำเนินงานในรูปแบบการส่งเสริมให้ภาคประชาชน มีการคัดแยกขยะรีไซเคิลโดยใช้หลักการของกองทุนขยะตำบลบ้านเรือน มาประยุกต์ใช้เพื่อให้สมาชิกนำขยะรีไซเคิลมาขายที่กองทุนขยะตำบลบ้านเรือน วัตถุประสงค์ในการจัดตั้งกองทุนขยะตำบลบ้านเรือน 1. เพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตและสร้างจิตสำนึกความรับผิดชอบในการลดปริมาณขยะ 2. เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้สมาชิกมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน 3. เพื่อลดปริมาณขยะนำรายได้การจำหน่ายขยะของกองทุนขยะมาสร้างประโยชน์ให้แก่สมาชิกและหมู่บ้าน 4. เพื่อสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมกับทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนและท้องถิ่นในการบริหารจัดการขยะชุมชน ประโยชน์ของการขับเคลื่อนโครงการธนาคารขยะ ช่วยกระตุ้นให้คนในชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการขยะอย่างถูกต้อง ช่วยลดปริมาณขยะมูลฝอยในชุมชน ส่งผลให้สภาพแวดล้อมน่าอยู่ขึ้น และบรรเทาภาระการจัดการขยะลง ช่วยให้คนในชุมชนเห็นคุณค่าของการคัดแยกและการรีไซเคิลขยะ พร้อมทั้งปลูกจิตสำนึกเรื่องการลดปริมาณขยะและรักษาสิ่งแวดล้อมไปในตัว การขับเคลื่อนโครงการขยะสู่ความยั่งยืน เน้นการคัดแยกจากครัวเรือนเริ่มที่ต้นทาง ส่งเสริมให้ประชาชนมีการใช้หลักการ โดยการใช้หลัก 3RS สร้างความตระหนักกับทุกครัวเรือน ในการรวบรวมขยะในเบื้องต้นกับขยะที่จะนำมาทิ้งกับทางอบต.บ้านเรือน เพื่อนำไปสู่การลดปริมาณขยะมูลฝอยในอนาคต วิธีการขับเคลื่อนธนาคารขยะสู่ความยั่งยืน ส่งเสริมให้ทุกหมู่บ้านในพื้นที่ดำเนินกิจกรรม โครงการลดปริมาณขยะต้นทาง ภายใต้หลัก 3RS ไม่ต่ำกว่า50%ของจำนวนขยะที่เกิดจากชุมชนภายใน 2 ปี สร้างแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาในการแลกเปลี่ยนวิธีการจัดที่เหมาะสมกับท้องถิ่น ส่งเสริมสนับสนุนให้ภาคประชาชนมีการคัดแยกขยะรีไซเคิลอย่างต่อเนื่อง การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในพื้นที่ ส่งเสริมให้มีอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเรือน มีความมุ่งมั่นและตั้งใจในการขับเคลื่อน โครงการธนาคารขยะต้นแบบให้บรรลุ ตามวัตถุประสงค์ และมีความยั่งยืนต่อไป สวัสดีครับ